เคยสงสัยกันไหมครับว่าในคดีติดสินบนที่ดูเหมือนจะตรงไปตรงมาเนี่ย บางทีจุดที่ตัดสินว่าใครผิดหรือไม่ผิด มันอาจจะขึ้นอยู่กับแค่จังหวะเวลาเพียงนิดเดียวเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกรณีศึกษากฎหมายที่ซับซ้อนเรื่องนี้กันครับ คำถามสำคัญของเรื่องนี้เลยก็คือ ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยใครกันแน่ที่ผิด แล้วความผิดมันเกิดขึ้นแบบสมบูรณ์ตอนไหนกันแน่ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคดีฆาตกรรมคดีหนึ่งซึ่งนำไปสู่แผนการวิ่งเต้นเพื่อหาทางรอด เรื่องของเรื่องก็คือมีตัวละครชื่อนายหมูครับ เขาไปก่อคดีฆาตกรรมขึ้นมา แล้วก็กำลังจะถูกดำเนินคดีในชั้นศาล ด้วยความที่กลัวมากก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้วิธีนอกกฎหมาย ว่าจ้างชายอีกคนหนึ่งที่ชื่อนายม้า ให้ไปติดสินบนผู้พิพากษาเพื่อหวังว่าจะหลุดคดี และแผนการนี้มันก็เริ่มต้นขึ้นด้วยข้อตกลงที่มีมูลค่าสูงถึง 10 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ แผนของทั้งสองคนก็ง่าย ๆ เลยครับ เริ่มจากนายหมูโดนฟ้องคดีฆาตกรรมใช่ไหมครับ เขาก็เลยไปจ้างนายม้าให้เป็นคนกลาง แล้วก็ให้นายม้าเนี่ยเอาเงิน 10 ล้านบาทไปติดสินบนผู้พิพากษาให้หน่อย ซึ่งถ้าดูเผินๆแล้ว มันก็เป็นขั้นตอนที่ดูตรงไปตรงมามากๆเลยนะครับ 10 ล้านบาท ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่แค่จำนวนเงิน แต่มันคือเครื่องยืนยันถึงความตั้งใจของนายหมู ที่แบบพร้อมจะทำทุกอย่างจริง ๆ เพื่อที่ตัวเองหลุดคดีนี้ไปได้ และนี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้ ในวินาทีที่นายหมูจ่ายเงิน 10 ล้านบาท ให้นายม้าไปแล้ว แต่นายม้ายังไม่ได้เอาเงินไปยื่นให้ผู้พิพากษาเลยด้วยซ้ำคำถามก็คือ ณจุดนี้เนี่ยมีใครทำผิดกฎหมายไปแล้วหรือยังครับ โอเคครับ เรามาวิเคราะห์สถานการณ์แรกกันก่อนเลย คือตอนที่เงิน 10 ล้านบาทอยู่ในมือของนายม้าเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มีการไปยื่นเสนอสินบนใดๆทั้งสิ้น และนี่คือคำตอบที่อาจจะทำให้หลายคนต้องร้อง เอ๊ะ เลยนะครับ ในสถานการณ์นี้นายม้าคนที่เป็นคนกลางเนี่ยมีความผิดแล้วครับ แต่นายหมูคนที่จ่ายเงินกลับยังไม่ถือว่ามีความผิดสำเร็จในฐานะเดียวกัน เอ๊ะ แล้วมันต่างกันยังไงล่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ เหตุผลที่นายม้าผิดทันทีเลยเนี่ยมันอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 143 ครับ ที่ระบุไว้ชัดเจนมากว่าสำหรับคนกลางนะครับ ความผิดฐานนี้เนี่ยจะถือว่าสำเร็จทันทีที่รับเงินหรือผลประโยชน์มาไว้กับตัวแล้ว ไม่สำคัญเลยว่าจะเอาเงินไปให้ใครต่อหรือยัง แค่รับมาก็คือผิดแล้วครับ แต่จุดที่น่าสนใจมากๆก็คือ มาตรา 143 เนี่ยเอาผิดเฉพาะคนกลางที่รับเงินเท่านั้น แต่กลับไม่ได้เขียนเอาไว้ว่าคนจ่ายเงินให้คนกลางมีความผิดไปด้วย จุดนี้เองที่ทำให้นายหมูยังไม่ผิดในฐานะตัวการหรือผู้สนับสนุนนายม้าในข้อหานี้ เป็นรายละเอียดทางกฎหมายที่ซับซ้อนจริง ๆ ครับ อ้าว แล้วอย่างนี้นายหมูผิดอะไรล่ะ ในตอนนี้เนี่ยนายหมูจะมีความผิดในฐานะผู้ใช้ตามมาตรา 84 ครับ ก็คือเป็นคนไปจ้างวานให้คนอื่นทำผิด แต่เนื่องจากว่าการให้สินบนผู้พิพากษามันยังไม่เกิดขึ้นจริง โทษของนายหมูในตอนนี้จึงลดลงเหลือแค่ 1 ใน 3 เท่านั้นเองครับ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะมันมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เมื่อนายม้าเอาแผนนี้ไปลงมือทำจริง ๆ แต่ผู้พิพากษากลับปฏิเสธสินบน เหตุการณ์ก็คือนายม้านำเงินไปเสนอให้ผู้พิพากษาตามแผนเลยครับ แต่ปรากฏว่าผู้พิพากษาปฏิเสธทันที และการกระทำแค่ครั้งเดียวนี้นี่แหละครับ ที่มันเปลี่ยนสถานะทางกฎหมายของทั้งสองคนไปอย่างสิ้นเชิงเลย และคำถามต่อไปก็คือ พอมีการเสนอสินบนไปแล้ว แม้ว่าจะถูกปฏิเสธก็ตามทีเถอะ ผลลัพธ์ทางกฎหมายของแต่ละคนจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง และคำตอบก็คือ ณ วินาทีนี้ ทั้งนายม้าและนายหมู ถือว่ามีความผิดสำเร็จสมบูรณ์ทั้งคู่แล้วครับ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะว่าหัวใจสำคัญของกฎหมายเรื่องการให้สินบนตามมาตรา 167 มันอยู่ตรงนี้ครับ กฎหมายเขียนไว้เลยว่าเพียงแค่เสนอให้ก็ถือว่าความผิดสำเร็จแล้ว ไม่ต้องรอให้เจ้าพนักงานรับเงินไปก่อนด้วยซ้ำ แค่เอ่ยปากเสนอก็ถือว่าผิดเต็มๆแล้วครับ เพราะฉะนั้นพอนายม้าทำความผิดฐานเสนอสินบนสำเร็จปุ๊บ นายหมูในฐานะผู้ใช้หรือคนจ้างวาน ก็ต้องรับผิดไปเต็มๆด้วย จากตอนแรกที่อาจจะโดนโทษแค่1ใน 3 ตอนนี้ต้องรับโทษหนักเท่ากับเป็นคนลงมือทำเองเลยทีเดียวครับ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปความผิดของแต่ละคนในทั้งสองสถานการณ์นี้กันอีกสักครั้งหนึ่ง ตารางนี้สรุปไว้ได้ดีมากเลยครับ จะเห็นเลยว่าความรับผิดชอบของแต่ละคนเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามการกระทำที่เกิดขึ้นจริงเลย นายม้าจากที่ผิดฐานเป็นคนกลาง ก็กลายเป็นผิดฐานเสนอสินบน ส่วนนายหมูจากที่รับโทษแค่บางส่วน ก็กลายเป็นต้องรับผิดเต็มๆในฐานะผู้ใช้ เมื่อการกระทำที่ตัวเองไปจ้างวานเขาเนี่ยมันสำเร็จลง นี่แหละครับคือหัวใจของคดีนี้เลย และก่อนจะจากกันไปขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะครับว่า ถ้าเรื่องราวมันกลับตาลปัตรกันละถ้าเกิดว่าเป็นนายม้าที่เดินเข้าไปหานายหมูก่อน แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยวิ่งเต้นคดีให้เอง แบบนี้ความผิดของแต่ละคนจะเปลี่ยนไปไหม แล้วจะเปลี่ยนไปอย่างไร ลองเอาหลักการที่เราคุยกันในวันนี้ไปลองคิดต่อกันดูนะครับ